สวัสดีครับ ผมนายมณฑลสนามชัยสกุลเป็นสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองจากจังหวัดเพชรบูรณ์ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องครับว่าสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองก็คือตัวแทนของพี่น้องชุมชนต่างๆในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้คัดเลือกผมให้ไปทำหน้าที่แทนท่านนะครับ เราก็ได้ติดตามสถานการณ์เหตุการณ์ของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาครับ ว่าบ้านเมืองเรานั้นมีปัญหาที่น่าวิตกกังวลอย่างยิ่ง ก่อนที่จะมีการแก้ไขปัญหาโดยคณะทหารเรามีแนวโน้มที่ว่าจะนำไปสู่การแตกแยก ครั้งยิ่งใหญ่ จนอาจจะต้อง มีการ ทำลายล้างทำให้เกิดความรุนแรงมีผู้เสียชีวิตมากมายฉะนั้นในตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับพี่น้องครับพี่น้องมีโอกาสที่จะมาร่วมมือกันทำยังไงให้พวกเราไม่กลับไปสู่สภาพอย่างนั้นอีก เรามีโอกาสที่จะทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยพูดคุยกันโดยสันติวิธีแก้ปัญหากันโดยพูดคุยกันโดยใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่ความรุนแรง ผมผมมั่นใจว่าพี่น้องทั้งหลายหลายท่านคงจะเห็นแล้วว่า สังคมต่างๆเราดีขึ้นครับเราเริ่มหันมาพูดคุยกันเรามาถามไถ่กันฉะนั้นก็ฝากพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดว่า บ้านเมืองเรา พัฒนาไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีการพูดคุยกันเจรจากันและก็ใช้เหตุใช้ผลกันถ้าเราต่างคนต่างก็ไม่ยอมแพ้ พยายามจะเอาชนะซึ่งกันและกันยอมตาย ยอมทำลายความรุนแรง ยอมจะเข่นฆ่าทำลายล้างคนอื่นเพื่อให้ให้เราชนะ บ้านเมืองเราจะเสียหายมากกว่านี้ดังนั้นในโอกาสนี้เป็นโอกาสดีอยากจะขอความร่วมมือจากพี่น้องครับทุกท่านได้ช่วยกันว่าทำยังไงเราจะแก้ปัญหาที่เราสะสมกันมานานแล้วปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันปัญหาเรื่องการรวบอำนาจรวมอำนาจมาไว้ในมือคนคนเดียวปัญหาเรื่องการเลือกตั้งที่ไม่ตรงไปตรงมา ทำให้เราต้องได้ผู้แทนได้ตัวแทนราษฎรของเราซึ่ง ไม่มี ความภาคภูมิใจได้ไม่สามารถกล่าวอ้างได้เต็มที่ว่าเป็นตัวแทนที่แท้จริงเขาเป็นตัวแทนที่ ต้องเวลาจะไปเสนอตัวที่ไหนก็ต้องพูดด้วยความอับอายขายหน้าเขาก้มหน้าก้มตาก็อยากให้พี่น้องครับต่อไปอย่าให้เกิดอย่างนี้ขึ้นมาอีก เราจะแก้กันต่อไปเราจะมีการเลือกตั้งผู้แทนผู้แทนต้องของท่านต้องเป็นคนที่ภาคภูมิใจได้ เราจะแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันกันต่อไปทุกอย่างต้องทำตรงไปตรงมาต้องดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งไม่ใช่ว่า ทำแล้ว มีผู้ได้ได้ประโยชน์เสร็จแล้วก็ ส่วนรวมต้องเสียหายเสียหายเสียประโยชน์ไปครับและต่อไปผมคิดว่าเราน่าจะทำให้ประเทศเราเจริญทันประเทศขึ้นอื่นเขาซึ่งเป็นที่น่าเสียใจว่าเดี๋ยวนี้ เราถูกจัดอันดับด้อยลงไปเรื่อยๆทั้งที่ข้อเท็จจริงเนี่ยเราเจริญกว่าหลายๆประเทศรอบๆด้านนะครับเรามีภูมิประเทศที่เหมาะสม มีทรัพยากรที่ดีมีคนที่เก่งแต่เพราะความที่เราเบี่ยงเบนไปมัวไปทุจริตคอร์รัปชันกันทำอะไรกันโดยไม่ไม่ทำตรงไปตรงมาทำให้เราเป็นประเทศที่ล้าหลัง ครับทั้งที่ความจริงเรามีศักยภาพมากครับผมขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องด้วยความรักความปรารถนาดีว่า สิ่งเหล่านี้เราจะแก้ไขได้รุ่นลูกเรารุ่นหลานเราจะได้อยู่ในสังคมที่ดีที่ก้าวหน้ามีความหวังและมีความสุขครับขออนุญาตจบการปราศัยเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ